สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ดูตัดรากยางครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณ อุ้ย 50 เซนครับ อู้ดูเขาตัดครับ อลังการงานสร้างมากครับ ใครสนใจติดต่องานทางเราได้ครับ โอ้โหเราต้องถอยให้ครับ ไม่ถอยไม่ได้ เดี๋ยวเจอขี้เมา ขี้แตก ถ้าล่างไม่ได้เขาก็ถอยให้นะ เพื่อไม่เป็นการเสียกำลังรถไปเยอะกว่านี้ นี่เราอยู่บนภูเขาครับ ภูที่สูงมาก <laughs> ฝนก็จะมาแล้วครับ คู่กับ FORD7740 ครับ